สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกแคคตัสกันค่ะ เริ่มจากดอกหางสิงค่ะ หางสิงนี่หนามเขาก็จะแข็งนะคะ ดอกเขาจะมีสีออกส้มๆนะคะ ส่วนซ้ายมือเป็นหางลิงค่ะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ และนี่เป็น Echinopsis นะคะ วันนี้เขาบานสองดอกพร้อมกันค่ะ เนี่ยค่ะ การชูดอกค่อนข้างยาวแล้วก็ดอกใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าตัวต้นของเขาอีกค่ะ เนี่ยค่ะ พามาซูมดูใกล้ๆนะคะ ตรงกลางก็จะมีเกสรตัวเมียนะคะ แล้วก็มีเกสรตัวผู้ล้อมรอบนะคะ มีละอองเรณู แล้วก็กลีบดอกคล้ายๆกับดอกบัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขาบานก่อนหน้านี้หนึ่งวันค่ะ ส่วนซ้ายมือที่ตุมๆสองดอกนั่นก็คือดอกที่ให้ชมก่อนหน้านี้นะคะ พอดีว่าจะย้อนจากปัจจุบันไปยังก่อนหน้านี้นะคะ และนี่ก็คือ เอ่อ สกุลแมมนะคะ เป็นแมมขนนกค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้หนึ่งวันก็คือมีหนึ่งต้นบานหนึ่งดอก และก่อนหน้านี้ก็มีดาวล้อมเดือน ซึ่งเป็นหนึ่งในสกุล Echinopsis นะคะ สังเกตดูดอกเขาจะยาวแล้วก็บานแค่วันเดียวค่ะ จะเป็น Echinopsis สีขาว จริงๆเขามี Echinopsis สีชมพูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก้านดอกยาวแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือของเราเลยอันนี้เป็นก่อนหน้าที่เขาจะบานนะคะ พามาชมบรรยากาศค่ะ ต้นเล็กๆนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นฝักของยิมโนค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่ฝักเขาแตกก็สามารถที่จะนำมาเพาะเมล็ดได้เลยนะคะ นี่เป็นยิมโนฝั่งนี้ก็จะเป็นยิมโนด่างค่ะ แล้วก็ยิมโนคริส และพามาชมชวนชมตอนกลางวันนะคะ ดอกเขาสวยมากนะคะ คล้ายๆกับดอกกุหลาบเลยค่ะ ลักษณะดอกเขาดูค่ะ กลีบซ้อนกันสวยมากๆ แล้วใบเขาสีเขียวเข้มนะคะ พอดอกสีแดงเนี่ย ตัดกันเด่นสวยมากๆเลยค่ะ บางสายพันธุ์ก็จะดอกไม่ได้เป็นดอกซ้อนนะคะ สวยไปคนละแบบค่ะ ดอกซ้อนก็สวยคล้ายๆกับดอกกุหลาบ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สีสันชอบมากๆ สีเขาก็จะออกไปโทนม่วงๆแดงๆนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นลักษณะดอกอีกแบบหนึ่งที่เป็น ดอกสีแดงค่ะ ลักษณะดอกเขาจะคล้ายๆกับกล้วยไม้สำหรับพันธุ์เมื่อสักครู่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ใบอื่นๆนะคะ โชคเก้าชั้น ยางอินเดีย นะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ ต้นไม้ ในช่วง ฝนตกในบางวันนะคะ ความร้อนของอากาศก็ลดลงสำหรับช่วงนี้ค่ะ บอนสีหลายๆต้นก็กลับมาสีสันสดใสนะคะ ในขณะที่แคคตัสบางต้นก็เริ่มมีอาการสนิมเนื่องจากว่าได้รับน้ำมากจนเกินไป พามาชมดอกของชวนชมอีกรอบค่ะ สวยมากๆเลย และนี่ก็เป็นแคคตัสที่ชำหัวไว้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ